สวัสดีครับ ใจดีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ LINE ยี่สิบ บาท อ่ะ วันนี้เราจะมาแจกธีมผู้โชคดี ห้า ท่านนะครับ ที่ได้ร่วมสนุกกับการรับธีมฟรีเนาะ อ่ะ เราทำรายชื่อไว้หมดแล้ว ก็คือมีชื่อนะครับ ผมคัดชื่อมาแล้ว แล้วก็ใส่เลขที่อยู่ในให้เรียบร้อย มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ท่านนะครับ โอเค เรามาหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้เป็นเว็บลิงก์ random เนาะ ผมเลือกคนแรกเลยแล้วกันนะ อ่ะ เลขที่ออกก็คือหมายเลขหกครับ ยินดีด้วยนะ หมายเลขหก หมายเลขหกเป็นคนได้นะครับ โอเค วันที่สองกันต่อเลย หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดคนที่สามนะครับ หมายเลขสี่สิบเก้าครับ โอเค วิวเลิฟ เป็นผู้โชคดี อ่า มาถึงคนที่สี่ หมายเลขสิบเก้าครับผมคนสุดท้ายนะ ท่านผู้โชคดีที่ได้รับยังไงเนี่ย ดูคนสุดท้ายหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับ คนที่ได้รับยังไง inbox สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็รบกวนขอ ไลน์ ไอ ดี ด้วยเนาะ เพื่อเราจะได้ทำการแจก จะได้รู้ว่าเราแจกจริงนะครับ อ่า โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ